สวัสดีค่ะ 7 แสบจอมซนนะคะ อันนี้ไอตู ก็บ้านก็จะรกหน่อยนะคะ ไม่ค่อยมีเวลา ดูไอ้นี่ นี่เดี๋ยวรอไปตัดขน ตอนนี้ช่วงนี้อากาศมันยังหนาวเนาะ ก็เลยยังไม่ได้ไป ดูดิ ดูหน้ามัน ขน อุ๊ย อุ๊ย ได้ยินเสียงข้างบ้าน อ๋อ นี่เดี๋ยวเราจะมารีวิวข้าวสาลีที่ใช้ปลูกให้กับแมวนะคะ อันนี้เราลองเอามาปลูกให้กับเด็กที่บ้าน ไอ้ 7 แสบที่บ้านเนาะ อันนี้ถุง 1 โล 60 บาท สั่งใน Shopee นะคะ นี่เราสั่งใน Shopee เยอะมาก 1 โล แล้วก็เราก็เริ่มทำการปลูกนะคะ อันนี้เอาลงดินเลยนะ เราไม่ใช้ดินปลูกนะ อันนี้ใช้ดินที่บ้าน เห็นชัดไหม ใช้ดินที่บ้านนะ ก็ทำเหมือนที่เขาแนะนำนะคะ ก็คือเอาไปแช่น้ำก่อน เราแช่ไว้ 1 คืน ไอดี ไอดี <laughs> ดีน้อยเหรอ แช่น้ำไว้ 1 คืนนะคะ เสร็จแล้วก็ทิ้งไว้อีกหนึ่ง แช่น้ำไว้ 1 วัน 1 คืน เสร็จแล้วก็เทน้ำทิ้ง แล้วก็เอาผึ่งไว้อีก 1 วันกับ 1 คืน แล้วก็พอมันเริ่มงอกนะ เราก็มา โอ้ย ดู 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 มัน แล้วก็เอามาปลูกลงดิน ก็ถางหญ้านี้เอาไว้ให้พวกเขา เพราะว่าที่บ้านไม่ค่อยมีหญ้า นี่ อันนี้ ใครมาทำอะไรวะ เลอะหมดเลย อันนี้ก็หว่านไปเมื่อวานนะคะ อันนี้ยังไม่ถอนออก บ้านเราก็จะรกหน่อยนะ ขอโทษจริงๆ ตรงนี้สวย นี่ออกเป็นจุ๋มเลย นี่เห็นไหม นี่ค่ะ ก็คาดว่า ก็เขากิน เดี๋ยวต้องดูก่อนนะว่าเขาจะกินไหม แต่เราซื้อมาเยอะมากนี่ 1 โล ก็กินทั้งปี กินทั้งปี ไอโต โตเมาเบียร์เหรอโต มึงเมาเบียร์เหรอโต อันนี้ตัวพ่อ อะป้อ อะป้อ นี่ ที่บ้านจะใช้ยากันยุงยี่ห้อนี้นะคะ อันนี้ซื้อที่แมคโครนะ มันมี100 ขด ตัวนี้ก็ประมาณ90 กว่าบาท 80 กว่าบาท 90 กว่าบาท ตกขดละบาทมั้งเนาะ อันนี้คุณแม่ไอออนไปผ่าตัดมดลูกมาแล้วเนาะ เกือบมดลูกแตก พอดี ไอออนเป็นได้ไม่กี่วันนะ น่าจะประมาณสัก2 วันที่มันออกอาการเนาะ ก็คือ วันนั้นที่พาน้องไปหาหมอก็คือแบบ อุ้มเขาอะค่ะ อุ้มเขาแล้วเขาร้อง ทีแรกก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นอะไร แล้วเขาก็เริ่มไม่ค่อยวิ่ง แบบ เขาจะเดินแล้วก็ เดินไปเดินมาเสร็จสังเกตเห็นว่า น้องอะขาน้องจะเป๋ ขาข้างหลังนะ ขาข้างหลังคุณแม่จะเป๋ แล้วก็เลยเอ๊ะ เป็นอะไรวะ <laughs> ก็ ไม่รู้เป็นอะไรหรือเปล่า ทีแรกว่าจะไปหาหมอคลินิกเล็กๆเนาะ แต่คิดไปคิดมาพาไปหาหมอเด่นเลยค่ะ โฮมตูบและเหมียวที่เขารักษาไอโชคนะ ที่รักษาไอโชคที่เป็นไข้หัดอะค่ะ เดี๋ยว <sighs> ชีวิตไอโชคนะ ตอนนี้นะ น่าสงสารมาก เดี๋ยวสักวันจะพาไปเยี่ยมไอโชคเนาะ เพราะว่า ช่วงนี้งานยุ่งมาก นะคะว่าง อันนี้แจ่นแจ๊บครับ แจ่นแจ๊บหล่อมากเลยค่ะ <laughs> อันนี้ตัดขนหน่อย ยังไม่จบเรื่องไอออน ก็เลยพาไปหาหมอเด่นเนาะ แล้วหมอเขาก็ตรวจเลือดอะค่ะ เขาตรวจเลือด ผลเลือดก็ เดี๋ยวนะ วันนั้นผล เอ้ย ไม่ใช่ตรวจเลือดสิ เขาเอาไปเอ็กซเรย์ หมอเขาคำดูตรงท้องน้องเนาะ เขาจะคำท้องเงี้ย คำดู แล้วก็ เขาคิดว่า น่าจะเกี่ยวกับมดลูกอะไรประมาณนี้แหละค่ะ เขาก็เลย จับไอออนไปเอ็กซเรย์ แล้วก็ผลปรากฏว่า เป็น มดลูกอักเสบ ดีที่ไม่ทันได้แตก ถ้าแตกก็คืออาจจะอันตรายสำหรับไอออนเนาะ ทีนี้ เราก็เลยรีบเลย แต่หมอเขาก็บอกว่า จะไปผ่าที่ไหนก็ได้ แต่หมอที่นั่นอ่ะหมอเด่น ของหมอเด่นโฮมตูบและเหมียวนี่คือเขาคิดอยู่ประมาณ 3,000 กว่ามั้ง อุ๊ย 3 หรือ 4 วะ จำไม่ได้อ่ะ ถามเขารอบใหม่เขาก็ไม่ตอบเนาะ เราก็เลยเอาไปหาหมออีกที่นึง ก็เลยเอาไปหาหมออีกที่นึงเนาะ อันนั้น ทีแรกก็บอกว่า 1,900 ค่ะ 1,900 ก็มีตรวจเลือด มีเอ็กซเรย์ เอ้ยไม่ใช่ มีตรวจเลือด แล้วก็ ตรวจเลือด 400 มั้ง แล้วก็วางยา เราเลือกแบบวางยาสลบเนาะ วางยาสลบเขาค่อยเพิ่มอีก700อะค่ะ ใช่ไหม 700ค่าทำหมัน 1,900 เอ้ยไม่ใช่ ค่าผ่าตัด 1,900 แล้วก็ ค่าตรวจเลือด350หรือเปล่า ค่าตรวจเลือด350มั้ง แล้วก็ วางเราใช้เป็นท่อเนาะท่อ ใช้ท่อ เข้าไป <laughs> ไม่ใช่ฉีดนะคะแต่เป็นแบบใช้ท่อวางยาสลบอะค่ะเขาก็ว่าเอาท่อสอดเข้าไปข้างในเนาะนี่ เขี้ยวเป็นอะไรไม่รู้เขี้ยวเหลือง ทำไมเขี้ยวเหลืองก็ไม่แน่ใจเนาะ ตอนก่อนไปไม่เป็นนะ กลับมาไม่ฟันเหลืองก็ไม่รู้ เล่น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  เอ้า อย่างครับเชนเชฟ นี่ไอโต เดี๋ยวสักวันพาโตไปตัดขนนะโตเนาะดู เฮ้ย ไอ้นี่มันไม่ยอมให้ตัดอ่ะ ดูสิ คือช่วงนี้อากาศมันยังหนาวเนาะเราก็เลยไม่ได้พาไป ดูสิ โตครับเจ็บกอ นอนก่อนนอนก่อน เร็วนอน อย่าสวบกูนะ อย่าสวบฉันนะ อย่าสวบฉันนะ ดูค่ะ มันเป็นพันธุ์ผสมเนาะไอตูเนี่ย ขนมันก็เลยไม่สวย ผสมอะไรก็ไม่รู้นะซื้อเข้ามาอีกทีหนึ่งนี่ ซื้อมา500ซื้อมา500เอง ตอนตัวเล็กๆดำดำค่ะ ดำปิดปีเลย ดำปิดปีเลย แต่น่ารักตอนเล็กๆเนาะ เล็กน่ารักไหมครับ โตจะน่ารักครับ คนเป็นสังกะตัง โอ้ยตาย สงสารก็สงสารแต่ตอนนี้ยังไม่กล้าเอาไปเพราะว่าอากาศมันยังเย็นอยู่นะ กลางคืนมันเย็นเย็น ดูสิ เนี่ย มันจับกันเป็นก้อนหมดเลยอ่ะ จะมีดีก็ตรงหัวนี่มั้ง อีนี่ก็เป็นอะไรไม่รู้นี่ มันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้มันเหมือนมันจะคันนะเนี่ย เนี่ยไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ <laughs> เดี๋ยวรอไป อุ๊ย รอไปทำหมันเนาะ เดี๋ยวถามหมอก่อนว่ามันอันตรายไหม อันนั้นคือรักหย้อย รักหย้อยหย้อย อันนี้อีกตัวหนึ่งที่จะโดนเจียน ได้อาบน้ำ เพราะว่า เอา มันต้องมาอ้อนกันเนี่ย อะไร ไอ้เจนเจ็บ เป็นไรวะ ไม่รู้เป็นไรเนาะ เป็นไรอ้าหมู เส้นแซ่บอะ จ้องจ้อง แล้วก็ นี่ ไม่ค่อยถูกกันไอ้สองตัวนี่ ชอบคอมเมนต์กัน ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยนะคะ โดนกักขัง ก็จะวิ่งอยู่แถวนี้แหละ ตั้งแต่มีแมวเข้ามานะ มีแมวมาอยู่ก็คือไม่ได้ออกไปวิ่งข้างนอกเลย เหมือนเมื่อก่อน คลิปก่อนๆ ทำงานต่อ วันนี้ก็อัดกลีบ อัดกลีบ อันนี้สีเขียว เขียวนกยูง แต่มันไม่ได้ใส่ไอ้นี่ สีเข้มช่วงนี้ไม่ค่อยมี <coughs> นี่ก็ตัดทิ้งไว้ รออัด โอเค แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย